ธรรมชาติคือสิ่งจำปรารถนาของสรรพชีวิตอยู่แล้ว โดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้สึก และจะว่าไปปัญหาในสรรพชีวิตทั้งมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ มันก็กลับกลายเป็นว่า อยู่ตรงที่ไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไร แท้แท้ และไม่รู้ว่า เกิดมามีชีวิตทำไมหรือเพื่ออะไรจริงๆ กันนี้เอง ก็เลยเป็นเหตุให้ พอได้เจอความจริงแท้ สิ่งที่ดีงามจริง อันตัวเองควรจะต้องรีบไขว่คว้าไว้ ก็กลับพากันมองข้ามหรือเดินผ่านข้ามไปแบบไม่ไยดีไปเสีย แบบนี้แทบจะทั้งนั้น อันควรแก่ความสลดใจโดยธรรม เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2569 สบตาดวงตะวัน ครั้งที่ 25 มูลนิธิสื่อตะวันคืนแผ่นดินให้ป่า คืนป่าให้ธรรมชาติ คืนดินน้ำอากาศอันสะอาดบริสุทธิ์สมบูรณ์ ให้กลับมาเป็นระบบนิเวศ ที่เกื้อกูลแก่สรรพชีวิตตราบนิจนิรันดร ชั่วฟ้าดินสลาย แบบไม่รบกวนใคร และแบบไม่ให้ตกไปเป็นภาระอนุชนคนรุ่นหลัง แล้วอนุญาตให้ป่ากับคนอยู่ปนกันไป คือให้คนได้เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องอยู่กับป่าอย่างไร กตัญญู รับใช้ตอบแทนคุณธรรมชาติป่าไม้อย่างไร ซึ่งนั่นแหละคือภาระหน้าที่ที่แท้จริงของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ แบบที่กล่าวได้ว่า ถ้าผู้นำหรือรัฐบาลไหนไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ เขาก็หมดความชอบธรรมในการเป็นผู้นำไปแล้วตั้งแต่แรก ผู้นำศาสนาพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะในศาสนาไหนๆ ถ้าไม่สอนให้ศาสนิกกตัญญูรู้คุณ รับใช้ตอบแทนบุญคุณเหนือหัวตัวเองอยู่ของธรรมชาติ ชนิดที่ที่แท้แล้วธรรมชาติเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เป็นพระศาสดาครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าพระศาสดาครูบาอาจารย์ อย่างนี้แล้ว พระสงฆ์องค์เจ้าผู้นำศาสนาในทุกศาสนานั้นๆ ก็จะกลายเป็นแค่แหล่งรวมแห่งความงมงาย กลายเป็นผู้หมดความเป็นผู้นำทางศาสนาไปแบบไม่รู้สึกตัวด้วยกันทั้งนั้น นี่คือปัญหาของสรรพชีวิต <laughs> ทั้งมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ อยู่ตามธรรมชาติ โดยที่แต่ละคนก็มองข้ามไป เดินผ่านไปอย่างไม่ใยดี แบบที่แต่ละคนก็มัวแต่ไปสนใจกับสิ่งเร้า ที่มันเป็นแค่ภาพลวงตามายาสมมติไปเสีย จนทำให้แม้แต่ ผอ.โรงเรียน หลายคนก็เป็นถึงด็อกเตอร์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้นำทางปัญญาในท้องถิ่น มากมายหลายสิบหรือนับร้อยคนทั่วแผ่นดินไทย พากันพูด <laughs> ตัดกำลังใจนายตะวันว่า แค่คุณบอกว่าชวนทำสิ่งที่ดีที่สุดในโลก มันก็ผิดไปตั้งแต่แรก เพราะความจริง สิ่งดีที่สุดของคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งมันก็ไม่ตรงกัน สิ่งดีที่สุดของชาวพุทธก็ไม่ใช่สิ่งดีที่สุดของชาวคริสต์ สิ่งดีที่สุดของชาวคริสต์ก็อาจจะไม่ดีที่สุดของชาวอิสลามก็ได้ นี่ขนาดผอ.โรงเรียนผู้นำทางปัญญา จบการศึกษาชั้นด็อกเตอร์ตั้งหลายคนก็มี ก็ยังพูดแบบนี้ ให้เป็นภาระของนายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันจะต้องชี้แสงสว่างให้ว่าไอ้ที่ท่านผอ.พูดนั้นมันก็จริง <laughs> แต่มันจริงในระดับสมมติหรือระดับโลกโลก มันยังไม่จริงแท้ในระดับปรมัตถสัจธรรมตามธรรมชาติแท้ เพราะในระดับปรมัตถสัจธรรมตามธรรมชาติแท้นั้น ความดีงามจริงมันเป็นสิ่งเดียวกันทั้งโลก และมันก็ตรงกันหมดทุกเชื้อชาติศาสนาทุกภาษาทุกวัฒนธรรม นั่นก็คือธรรมชาติ <laughs> คือทุกชีวิตบนโลกนี้เราเกิดมาจากธรรมชาติ ดำรงคงอยู่ได้เพราะธรรมชาติ และก็จะต้องแตกสลายตายกลับไปสู่ธรรมชาติทั้งนั้น เพราะนั้นสิ่งที่ดีงามจริงที่สุดของมนุษย์ทุกคนของสัตว์ทุกตัวทุกตนบนโลกใบนี้มันจึงเป็นสิ่งเดียวกันก็คือธรรมชาติ ผมกำลังมาชวนท่านผอ.ด้วยเรื่องนี้ และหวังว่าท่านผอ.จะเอาไปเผยแผ่แก่เพื่อนครู ไปเผยแผ่แก่นักเรียนลูกศิษย์ลูกหาของท่านผอ.ก็เท่านี้เอง พอนายตะวันพูดอย่างนี้ เขาก็ทำ <laughs> เป็นเบอเบอบาบาไป ก็กลายเป็นว่าแม้แต่เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้นำทางปัญญา เป็นครูบาอาจารย์ ก็ขายขี้เถ้อออกมาแบบง่ายๆ เพราะความไม่รู้สึกตัวอย่างนี้ ครับสบตาดวงตะวันครั้งที่ 25 ของนายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ก็ยังผ่านไปแบบโดดเดี่ยวแต่ไม่เดียวดาย ที่โดดเดี่ยวก็เพราะมีตัวคนเดียวทำอยู่คนเดียว แต่ที่ไม่เดียวดายเพราะมีธรรมชาติเป็นเพื่อนครับ